อย่าลืมกดติดตามและกด subscribe ด้วยนะ
กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็พบกับพี่นะครับ XNOT นะครับผมอยู่กันในแมป Anime Ranger X นะครับผมตอนนี้คือ เฮ้ย ไอ้เหี้ย อ๋อโอเคโอเคโอเคเซิร์ฟ เซิร์ฟ shutdown โอ้ยตกใจตกใจเฮ้ยแบบเกมเพิ่งเปิดเลยนะครับน้องๆวันนี้ พี่จะมาเปิดไข่นะครับทุกคนหลังจากที่เกมเนี่ยโดนลิขสิทธิ์แล้วก็ปิดไปหลายวัน มากๆเลยนะครับผมพี่จะมาเปิดไข่นะครับผมสำหรับกิจกรรมใหม่นะเพราะว่าพี่ยังไม่ได้มาทำคลิปเปิดไข่เลยนะครับผมเดี๋ยวพี่จะมาเปิดไข่นะครับผมว่ามันเนี่ยบั๊กหรือเปล่านะครับผมเออนะบั๊กแบบออกของดีเกิลอะไรอย่างเงี้ยนะครับน้องๆเดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดไข่นะครับผม Easter egg นะครับมาเดี๋ยวเราจะมาเปิดไข่กันเลยนะครับเราจะมาเปิดไข่ทั้งหมดเจ็ดร้อยฟองนะครับผมตรงนี้ห้าร้อยฟองนะครับแล้วก็ตรงนี้อีกเอ่อสองร้อยฟองนะครับผมเดี๋ยวพี่ก็จะกดไปทีเดียวเลยนะครับผมห้าร้อยฟองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าคลิปในวันนี้มันจะได้อะไรหรือเปล่านะครับผมพี่ก็อยากได้เอ่อ แครอทนะครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับผมเพราะว่าตัวแครอทเนี่ยพี่ยังไม่ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะได้อะไรกันบ้างนะครับผมแล้วก็ตัวพวกตัวละครเนี่ยพี่ยังไม่ได้เลยนะครับน้องๆเออมาครับผมไปรัวๆเลยนะครับเออได้เพชรได้ reroll นะครับผมแจ่มเลยนะครับก็ถ้าเราได้ reroll มาสักประมาณร้อยนึงเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะคุ้มเลยนะครับผมสำหรับการเปิดไข่นะครับผมอันนี้พี่ก็มาดูกันว่าเราจะได้อะไรกันบ้าง โอ้โหตอนนี้คือวี่แววตัวละครนี่ยังไม่มาเลยนะครับผมเออนี่ไงมาแล้วนะครับผมโอเค แต่คือเป้าหมายของเราก็คือแครอทนะครับทุกคนก็ขอให้ออกแล้วกันนะครับไป เราก็จะกดไปรัวๆเลยนะครับผม ตอนนี้คือพี่พี่ต้องรีบทำหน่อยนะน้องๆเพราะว่าพี่ยังมีหลายๆอย่างที่ต้องทำนะครับผมเพราะว่าเกมมัน เกมมันเพิ่งเปิดอะนะครับทุกคนพี่ไม่รู้ว่ามันจะปิดไปอีกทีตอนไหนนะครับไม่รู้ว่ามันจะเปิดยาวหรือเปล่านะครับผมไปแล้วก็รีบกดไปเลยนะครับผม ไม่รู้ว่าเราจะได้หรือเปล่าแต่ขอให้มันได้ละกัน ไปผมกดไปยาวๆเลยนะครับผมห้าร้อยฟองนะครับโอ้โหโคตรแสบตาเลยนะน้องๆแสงแม่งแบบแม่งอลังการเกินนะครับผมมาเดินเปิดเลยนะครับผม โอกาสออก ศูนย์จุดหนึ่ง มันจะออกหรือเปล่านะครับผมแต่จริงๆมันก็มีวิธีที่มันสามารถที่จะเปิดไวกว่านี้นะครับผมก็คือว่า ออกเกมเข้าใหม่นะครับทุกคนก็คือคือเราจะรู้เลยนะครับผมว่าเราได้ตัวละครอะไรบ้างนะครับผมคือคือมันจะสุ่มให้เราเลยนะครับผมแต่นี่พี่พี่ไม่ได้จะออกเกมเข้าใหม่นะพี่ก็จะเอาแบบนี้แหละ นะผมเราก็จะเดินเปิดไปเรื่อยนะครับผมไป เดินเปิดเดี๋ยวเราไปเดินเปิดไอ้หน้านี้ดีกว่าหน้าหน้าสุ่มของมันดีกว่านะครับผมเผื่ออาจจะบัฟดวงของเราขึ้นนะครับผมไปเปิดตรงนี้แหละนะครับผมจุ่มเลยเนี่ยจุ่มในไข่นี้เลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยติดบั๊กเฮ้ยติดบั๊กเฮ้ยเฮ้ยติดบั๊กแป๊บนึง เฮ้ยเฮ้ยไม่บั๊กเพื่อน เพื่อนเพื่อนเพื่อนครับผมบั๊กเพื่อนครับเฮ้ย วัด ไอ้บั๊ก ไอ้บั๊ก ไอ้บั๊กนี่แหละสูตรนี่แหละคือสูตรนี่แหละคือสูตรกิ้ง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  เฮ้ยแต่มันออกไม่ได้จริงดิ วัด ทุกคนออกไงวะ ไม่เป็นไรยืนเปิดอย่างนี้แหละครับทุกคนโอเคมา แม่งเอ้ยแล้วแม่งมาบั๊กในไข่อีกนะครับทุกคนโอ้ my god มาดูกันว่าเราจะได้ตัวละครบอนนี่หรือเปล่านะครับ ไปห้าร้อยฟองแต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าเราเปิดมากี่ฟองนะน่าจะประมาณเกินร้อยแล้วมั้ง นะครับ อุ้ย เมื่อกี้ได้ตัวไอ้นี่มาด้วยนะ ไป เจิบเจิบเจิบโอ้โหโอเคทุกคนได้มาอีกแล้วทุกคนเต็มคลังแล้วนะครับผมว่านะ เจิบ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  คือตอนแรกอ่ะคือก่อนที่เกมมันจะปิดอ่ะคือพี่ก็มาทำไอ้คลิปที่จะแบบรีวิว S เว้ย S ก่อนที่เกมจะปิดอ่ะแต่คือยังไม่ทันได้ทำเลยนะผมเกมแม่งปิดไปก่อนนะทุกคน กับไอ้แบบสุ่มไข่เนี่ยนะครับเออ แล้ววันนี้เราก็ได้มาทำจนได้นะครับผมโอ้โหเปิดโคตรนาน ห้าร้อยฟอง ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้พี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมใครที่อยากให้พี่มาทำอะไรก็คอมเมนต์บอกได้นะครับผมเออใคร ใครสนใจติดต่อสปอนเซอร์ก็สนติดต่อได้นะครับผม อืม ตอนนี้คือแทบจะไม่มีงานแล้วนะครับผมคนดูแบบหายไปหมด นะครับ เราออกเกมเข้าใหม่ป่ะทุกคนอ่ะเดี๋ยวพี่จะมาให้ดูนะผมตอนเราออกเกมเข้าใหม่นะทุกคนคอยดูนะ คือมันจะสุ่มให้เราหมดเลยนะครับผมถ้าเราเข้าเกมมาแล้วจะมาลุ้นในกระเป๋ากันนะครับผมว่า เราจะได้ตัวละครแครอทหรือเปล่าเนี่ยครับผม เอ้ยตอนนี้พี่ก็อัดมาได้ประมาณห้านาทีแล้วนะทุกคน เราก็จะไม่ต้องดึงชงดึงเชิงอะไรนะทุกคน เออ มานะครับ มา เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะผมว่า reroll เราได้เท่าไหร่เฮ้ย reroll เราได้ยี่สิบกว่าเม็ดว่ะ โอ้ถือว่าค่อนข้างน้อยนะเดี๋ยวเรามาดูตัวละครเราบ้างนะครับผมโอ้โห ตัวละครตัวแดงไม่ออกนะครับทุกคนแต่ออกไอ้เจ้าพวกตัวแรบบิท นี่นะครับผมเออเนี่ยไอ้พวกตัวเนี้ยที่ที่แบบว่ามัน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 ไม่ได้สำคัญนะครับทุกคนโอ้โหเจ็บเจ็บว่ะ เจ็บว่ะ มาอีกสองร้อยสี่สิบฟอง ไป นะครับผมบอนนี่เอ้ยไม่ใช่บอนนี่แครอทจะออกหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะเปิดทีละร้อยฟองแล้วกันนะครับเนี่ยทุกคนสังเกตนะ reroll ผมมียี่สิบเอ็ดใช่ไหม อ่าเดี๋ยวผมจะเปิดหนึ่งร้อยให้ดูนะครับปึ๊บ เปิดหนึ่งร้อยใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวผมจะกดออกเกมให้ดูนะครับ อันนี้คือผมกดออกเกมนะแล้วผมเข้าไปใหม่เดี๋ยวจะมาดูกันนะผมว่า reroll เราจะเพิ่มไหมคือมันสามารถทำได้นะผมใครที่แบบ ไม่อยากมาลุ้นหน้าที่แบบสุ่มนานๆอะไรเงี้ยเราก็สามารถทำวิธีแบบที่พี่ทำได้นะครับ เดี๋ยวคอยสังเกตนะผมว่า reroll มันจะเพิ่มนะครับผมเห็นปะเพิ่มมาเม็ดนึงนะผมเฮ้ย หรือว่าแม่ง bug วะทุกคนปกติมันได้นะเว้ยแต่เพชรเราก็เพิ่มนะไม่น่า bug หรอก นะครับ เออมาเดี๋ยวเราจะมาสังเกตเพชรอีกรอบ มันเป็นไปไม่ได้ที่มันที่มันจะ bug อ่ะทุกคนคอยดูเพชรนะ เพชรเพชรเพชรมีประมาณนี้นะอ่า reroll เพิ่มมาหนึ่งแล้วนะโอเคพี่จะลองกดออกเกมเข้าใหม่ ปึ๊บ มา ทุกคนจำเพชรกับ reroll พี่ไว้นะตะเกีย ปึ๊บเห็นปะเพชรเพิ่มมาเป็น หกพันสามร้อย ไอ้นี่เว้ยแล้วคือ reroll เพิ่มมาเป็นสามสิบกว่านะครับ โอ้ ถือว่าเหมือนเหมือนมันจะปรับ rate drop reroll ด้วยนะมันหายากมากเลยแต่ก่อนมันหาง่ายกว่านี้นะครับผมโอ้โหตัวละครแครอทเราไม่ได้นะครับผม อี พี นี้โอ้โหถือว่า วงการเกมแม่งเล่นงานเราหนักเหลือเกินนะครับผม แต่ไหนๆก็มาแล้วนะครับผมพี่ขอพาไป ดูพวกอะไรต่างๆหน่อยละกันนะครับผมอันนี้ก็เป็นเวก้าพังนะครับผมที่สามารถเอาอัปเกรดตัวละครได้นะครับผมอันนี้ก็เป็นสุ่ม stat นะครับ เออหน้า เอ็น พี ซี ก็เปลี่ยนนะทุกคนเนี่ยเห็นปะ เปลี่ยนนิดๆหน่อยๆนะครับ ประมาณนี้เลย เปลี่ยนก็ ก็โมเดลก็เปลี่ยนเปลี่ยนถือว่าเยอะไหมอะก็ก็เยอะนะครับเนี่ยกระต่ายขี่ขี่พี่กระต่าย ภาพก็ดูก็สวยขึ้นนะ อู้อันนี้ถูกดีซื้อเลยแล้วกัน ปึ๊บโอ้เวก้าพัง ขาย หนึ่งพันแปดร้อย เพชรมไม่มี ไม่มีไม่มีเพชรซื้อนี่ครับทุกคนตัวละครที่โดนลิขสิทธิ์นะครับ <laughs> เออ เขาน่าจะไปรีลิขสิทธิ์มาอยู่นะทุกคนเนี่ยดูดิเห็นปะ ไปรีโมเดลรีอะไรพวกนี้มาอยู่นะก็ถือว่าโอเคนะครับผม ตัวละครใหม่นี่ยังยังไม่ได้เลยนะครับผมโอ้ เชด ตัวละครก็ถือว่ายังไม่ได้เพิ่มอะไรเข้ามาในเกมนะครับเหมือนจะเปิดให้น้องๆได้เล่นก่อนนะเท่าที่พี่ดูนะทุกคนเออ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมพวก raid พวกอะไรพวกนี้ก็ ยังไม่เปิดเลยนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมอันนี้พี่ก็มารีบทำแล้วก็เดี๋ยวจะน่าจะตัดคลิปลงวันนี้เลยนะครับผมวันที่เปิดนี้เลยนะทุกคนก็เดี๋ยวพี่ก็ขออนุญาตไปตัดคลิปลงให้น้องๆดูก่อนนะครับผมใครเล่นอะไรหรือว่าใครสุ่มได้อะไรดีๆก็บอกด้วยนะครับผม แต่พี่จะบอกว่าตอนที่พี่สุ่มไข่ตะเกียที่แบบมันของไม่ได้น้อยอะไรเงี้ย จี เอ็ม เขาบอกว่าแม่งบั๊กนะครับผมโอ้โหแม่งเราสุ่มไปนี่คือแบบที่เราเกลือๆนี่คือมันบั๊กใช่ไหมโอเคนะผมไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยว อี พี หน้าเดี๋ยวเรามาแก้มือใหม่นะครับทุกคนโอเคทุกคนไปแล้วเจอกัน